โอสื่อสวัสดีครับผมยินดีรับกลับเข้าสู่คลิปพูดคุยอัปเดตข่าวสาร Pokemon Trading Card Game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า แล้ววันนี้นะผมอ่าก็จะมาพูดถึง การ์ดที่น่าสนใจในชุดใหม่ที่กำลังจะออกสิ้นเดือนนี้ของ PokemonTCG Thailand เรานะผมอ่า ก็คือชุด หอกหิมะขาวนั่นเองนะผมอ่าซึ่งสำหรับบล็อกที่แล้วเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะผมที่แบบไม่ได้ทำคลิปออกมาพูดแบบการ์ดที่เก่งและน่าสนใจ เพราะว่าแบบว่าผมค่อนข้างจะติดธุระนิดหน่อยนะผมก็คือค่อนข้างจะยุ่งๆนิดนึงก็เลยไม่ค่อยทำนะผมแต่ว่าคลิปนี้ผมกลับมาแล้วแน่นอนอ่าฉะนั้นไม่รอช้าผมไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับใบแรกนะผมก็คือ Cinderace นะผมมาเป็นโปเกมอนพัฒนาร่างสองนะครับร่างสุดท้ายนะฮะ อ่ามีท่าโจมตีและความสามารถครับผมอ่าซึ่งบอกได้เลยว่าเก่งเนี่ยทั้งสองท่าทั้งท่าโจมตีและความสามารถเลย มีท่าโจมตีครับผมหนึ่งไฟหนึ่งขาวผม Fireball Shot นะผมถ้า damage หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมแล้วก็โปเกมอนนี้ไม่สามารถโจมตีได้ใน turn หน้านะผมอ่าใช้แค่สองจี้ไฟเอง แล้วก็ตี damage ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมอ่ะ ด้วยความที่แบบว่าใช้แค่สองจี้ไฟคุณก็ Welder ได้ถูกไหม Welder หนึ่งจี้หายหนึ่งจี้มาติดหรือ Welder สองจี้ก็ได้ แต่แค่นั้นไม่พอผมมาดูที่ความสามารถนะผม Hotspot Power นะผมความสามารถนี้บอกว่าโปเกมอนเนี้ยผมจะทำ damage เพิ่มขึ้นใส่โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝั่งตรงข้ามนะผมเพิ่มขึ้น สามสิบ ต่อจำนวนไพ่ที่ฝั่งตรงข้ามได้หยิบไปแล้วนะผมอ่านั่นหมายความว่ายิ่ง late game ยิ่งแรงขึ้นนะผมอ่าถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบไพ่ไป ห้าใบเนี่ยก็คือทำ damage ได้สามร้อยเลยนะผมอ่า เป็นตัวหนึ่งไพ่ที่ตีได้แรงมากนะผมอ่ะตัวต่อมาผมเป็นชาไนท์นะผมกาดิวอร์นะผม โปเกมอนร่างสองอีกแล้วนะผมท่าพลังจิตนะฮะมีทั้งท่าโจมตีและความสามารถเช่นเดียวกันนะผมอ่ะท่าโจมตีก็ผม Brainwave นะฮะสามขาว ทำ damage หกสิบบวกบวกอะไร ถ้าโจมตีนี้ทำความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบ ต่อพลังงานพลังจิตที่ติดอยู่ที่อยู่ที่โปเกมอนนี้นะผมอ่า แต่แค่นั้นยังไม่พอผมมีความสามารถนะผมอาคาน่าชายนะผมความสามารถนี้บอกว่า turn ละหนึ่งครั้งนะผม สามารถใช้ความสามารถนี้ได้นะฮะแล้วก็ดูการ์ดสองใบบนสุดของ deck นะผมอ่าจากนั้นสามารถเลือกหยิบการ์ดพลังงานพื้นฐานนะผมอ่ะที่เจอในนั้นติดที่โปเกมอนของเราได้ตามใจชอบเลย จากนั้นการ์ดที่เหลือเนี่ยขึ้นมือนะผมอ่านั่นหมายความว่าเหมือนคุณได้จั่วการ์ดฟรีสองใบเลยนะผมถ้าเจอพลังงานคุณก็ได้ติดพลังงานเพิ่มฟรีหนึ่งใบอ่าคุณอาจจะเล่นกับอ่ายาลยูตันก็ได้นะผมที่สลับการ์ดมือกับการ์ดด้านบนกองอะไรอย่างนี้ก็คือเอาพลังงานไปติดปุ๊บแล้วก็กด skill ชาไนท์เอาพลังงานจิตมาติดอย่างนี้ก็ได้นะผมอ่าเป็นตัวเร่งพลังงานได้เลยนะผม ต่อมานะผมเป็นเบนเน็ตนะฮะอ่าโปเกมอนร่างหนึ่งนะผมอ่าท่าพลังจิตเลือดแปดสิบนะผมมีท่าโจมตีสองท่าครับผมอ่ะมาดูท่าที่สองดีกว่าท่าแรกเป็นท่าที่ ทำให้มันมาอยู่ใน list นี้เลยนะผมท่าที่สอง Creepy Light ครับผมหนึ่งจี้จิตหนึ่งจี้ขาวนะฮะทำ damage ห้าสิบจากนั้นโปเกมอนในตำแหน่งในตำแหน่งต่อสู้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะติดสับสนนะผมอ่าเฉยๆนะฮะไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น ท่าที่น่าสนใจคือท่าที่หนึ่งครับผม Resolute Spike นะครับผม หนึ่ง จี้จิตนะฮะทำ damage ยี่สิบ คูณ คูณอะไร สามารถว่าอ่าเมื่อใช้ท่าโจมตีเนี่ยผมสามารถวางตัวนับ damage ได้สูงสุด เจ็ด ตัวนับ damage ที่โปเกมอนนี้นะผม จากนั้นท่าโจมตีเนี้ยทำ damage คูณ ยี่สิบ ตามจำนวน อ่า ตัวนับ damage ที่วางจากความจากท่าโจมตีนี้นะผมอ่านั่นหมายความว่าทำ damage ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถูกไหมฮะ วาง เจ็ด ตัวนับ นั่นอาจจะดูเฉยๆ อาจจะเหมือนตัวที่เคยมีมาแล้วนะฮะอ่า แต่แต่สาเหตุที่ทำให้มันอยู่ใน list นี้และน่าสนใจเนี่ย เพราะว่ามันเป็นท่าพลังจิตครับผม อ่า ท่าพลังจิตเนี่ยนั่นหมายความว่าสามารถตีจุดอ่อนพลังจิตได้ถูกไหมฮะ ถ้าโจมตี damage หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย สามารถตีมิวทู tag team ตีจุดตีตีตีจุดอ่อนมิวทู tag team สองร้อยแปดสิบ ตายได้เลยนะผมอ่าซึ่งมิวทูเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ใน meta ในระดับหนึ่งเลยนะผมอ่า ก็เลยสามารถเอาแบบใส่มาแก้ได้ประมาณนี้นะผมอ่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจอีกใบหนึ่งเลย ต่อมาผมเป็นกาลเลียนเลพิเดช V นะผมอ่ะโปเกมอน V ธาตุพลังจิตเลือด สองร้อยสิบ นะผมไม่เป็นเลือดพื้นฐานนะผมอ่ามี สองท่าโจมตีนะผมอ่ะเราจะดูท่าที่ สอง ก่อนแล้วกัน ท่าที่ สองครับผม Psychic นะฮะสองพลังงานจิตนะผมทำ damage หกสิบ บวก บวกอะไร ถ้าโจมตีนี้ครับผมจะทำจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบ ต่อพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนในตำแหน่งต่อสู้ฝั่งตรงข้ามครับผมอ่าตีแรงตามจี้เขานั่นเองว่าง่ายๆนะผม แต่สาเหตุที่มันมาอยู่ใน list นี้ list นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ท่าที่สองนะผม เป็นเพราะท่าที่หนึ่งด้วยครับผมไลบ้าฮอนนะผมสองจี้ขาวนะ เมื่อใช้ท่าโจมตีเนี่ยผม วางตัวนับ damage บนโปเกมอนฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ตัวนะผม จนโปเกมอนนั้นมีเลือดเหลือแค่ หนึ่งร้อยนะผม อ่า ไม่ว่าจะเลือดเหลือแค่ไหน เลือดเยอะแค่ไหนก็ตาม สามร้อย สี่ร้อย นะฮะ ใช้ท่าโจมตีนี้ปุ๊บวางตัวนับ damage ให้เหลือแค่ร้อยเลย อ่าทำให้คุณอาจจะเก็บตัวนั้นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ turn หน้าค่อยตีอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมอ่า ตัวต่อมาผมเป็นตัวหน้ากล่องเลยนะผม Ice Rider Calyrex นะครับผม วี Max นะฮะ อ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอ่าตามเนื้อเรื่องในเกมนะผมก็คือจะมี สองฟอร์มนะก็จะมีฟอร์มที่เป็นร่างหิมะอ่าร่างนี้กับร่างที่เป็นร่างภูตมืดนะผมภูตผีนะฮะอยู่อีกฝั่งอยู่อีกบล็อกนึงนะผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันถึงฝั่งนั้นแล้วกันนะครับผมอ่าเรามาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่าครับผมโปเกมอนธาตุน้ำเลือด สามร้อยยี่สิบ นะผม Ice Rider Calyrex วี Max ครับผมมี สองท่าโจมตีครับผมท่าแรกนะฮะ Emperor Rise ครับผมสองจี้ขาวทำ damage สิบ บวก บวกกับไล่ ถ้าโจมตีนี้ทำความเสียหายเพิ่มขึ้น ตามโปเกมอนที่อยู่บน bench ฝั่งตรงข้ามนะ ตัวละ สามสิบ นะผมอ่านั่นหมายความว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีโปเกมอนบน bench อยู่ ห้า ตัวเนี่ยทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะผมอ่าเป็น damage ที่เรียกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะผม แล้วมุเกนมุเกนไดนาครับผมอ่ามุเกนไดนาอยู่บน bench แปด ตัวแปด สาม ยี่สิบสี่บวกอีกสิบ สองร้อยห้าสิบ นะผมอ่าสองจี้ทำ damage สองร้อยห้าสิบ ถือว่าแรงมากเลยนะครับผมอ่า มาดูท่าสองครับผมเป็นท่าที่เรียกได้ว่าทำให้มันเก่งมากๆเลยก็ได้ว่าก็ว่าได้เลยนะครับผม Max Lance ครับผมอ่าสองจี้น้ำทำ damage สิบบวก มาอีกแล้ว สิบ บวก บวกอะไร ถ้าโจมตีนี้ผมบอกว่าเราสามารถทิ้งพลังงานจากโปเกมอนนี้ครับผมได้สูงสุดถึง สอง พลังงาน ถ้าเราทำนะผม ถ้าโจมตีนี้จะทำ damage เพิ่มขึ้น ร้อยยี่สิบ ต่อพลังงานที่ทิ้งไปนะผมอ่านั่นหมายความว่าถ้าทำ damage ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ เลย อ่า อาจจะสงสัย เอ้ย แล้วยังไงล่ะ turn หน้าก็ติดได้แค่จี้เดียวไม่ใช่เหรอ อย่าลืมนะฮะว่าเรามี มอสโนอยู่นะผมอ่าจะแบบตั้งสองตัวปุ๊บ ตัวนึงติดจี้ข้างหลังขึ้นไปตี จี้ข้างหลังขึ้นไปตีอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าอาจจะประมาณนั้นก็ได้ครับผม หรืออาจจะมีการ์ด support อื่นที่น่าสนใจก็ได้นะผมอ่าใครไปรู้นะฮะ ต้องรอดูนะผมอ่ะ ต่อมามาดูที่การ์ด item กันบ้างดีกว่านะผม เป็น item ติดโปเกมอนนะผม Rough Helmet นะฮะ เขาสามารถบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่โปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้ที่ติดการ์ดใบนี้อยู่นะผมได้รับ damage จากท่าโจมตีของโปเกมอนฝั่งตรงข้าม ให้ทำการเลือกพลังงานหนึ่งใบครับผมจากโปเกมอนที่โจมตีเอากลับขึ้นมือฝั่งตรงข้ามนะผมอ่าเป็นถ้ายอมตีมาก็แลกจี้เด้งขึ้นมือเข้าไปประมาณนี้นะผมอ่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยนะผมเพราะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยผมถ้าเกิดไม่ใช่ deck ไฟก็ ไม่อ่าค่อนข้างจะติดพลังงานได้ช้า ถ้าเกิดพลังงานหายไปแล้วใช้ค้อนทุบพลังงานเขาทิ้งไปเขาก็อาจจะติดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะผมอ่ะเป็นการ์ดที่น่าสนใจอีกใบหนึ่งเลยครับผม ใบต่อมาเป็น support ครับผมเมโลนี่นะฮะอ่า เขาสามารถบอกว่าเมื่อใช้ครับผมติดพลังงานน้ำจากกองทิ้งนะผมที่โปเกมอน V ของเรานับ V Max ด้วยนะผม จากนั้นจั่วการ์ดสามใบอ่า คุ้นๆไหมฮะ มันคือเวลเดอร์ธาตุน้ำครับผมอ่าประมาณนั้น สามารถใช้เพื่อมาช่วยเร่งพลังงานกับอ่าคาเล็กซ์ V Max ตัวเมื่อกี้ที่บอกไปได้นะผมอ่าแถมได้จั่วการ์ดด้วยนะผมอ่าเราอาจจะเอาคาเล็กตีปุ๊บ turn หน้าเราติดจี้จากมือหนึ่งใช้เมโลนี่ติดจี้จากกองทิ้งอีกหนึ่งแล้วก็ตีได้นะผมสองร้อยห้าสิบ สอง turn ง่ายๆเลยอ่าถือเป็นการ์ด support ที่มาช่วยได้เก่งมากเลยนะผมทำให้ธาตุน้ำเก่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะฮะ อ่าออกมาผมเป็นใบสุดท้ายของ list นี้นะผมก็คือ Path to the Peak ครับผมอ่ะเป็น stadium นะผม stadium นี้บอกว่าโปเกมอนของทั้งสองฝ่ายที่มี Rule Box เนี่ยครับผมช่องกัดช่องกดเนี่ยครับผมจะไม่มีความสามารถนะผมอ่ะช่องกดคืออะไรอ่ะช่องกดเนี่ยเป็นช่องกดพิเศษที่อ่าจะอยู่ทางขวาล่างของการ์ดนะผมลองหยิบขึ้นมาดูได้นะผมพวกโปเกมอน จี เอ็กซ์ โปเกมอน V ที่เขียนว่าถ้าโปเกมอนนี้เมื่อโปเกมอนนี้ตายผมจะเสียสองไพ่เสียสามไพ่ หรืออย่าง Prism Star ที่เขียนว่าสามารถใส่การ์ดใบนี้ได้แบบ อ่าสามารถใส่การ์ดชื่อซ้ำได้ใบเดียวอะไรประมาณนี้ครับผมอ่า โปเกมอนพวกนั้นก็จะมีกฎพิเศษเขียนไว้อยู่ทางขวาล่างนะผมอ่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อใช้การ์ดใบนี้ครับผมเดเดเนะโคแบท เอยอะไรเอยที่แบบมีความสามารถนะผมจะหายไปเลยนะฮะ อ่า เรียกได้ว่าเป็น stadium ที่ ทำได้เจ็บแสบจริงๆนะผมอ่าเป็นโรงปั่นไฟเวอร์ชันอัปเกรดก็ว่าได้นะผม <laughs> ประมาณนั้นครับผม โอเค ก็สำหรับ list นี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับผมอ่ะผมอาจจะขาดตกการ์ดไปไหนไปก็สามารถบอกได้ คอมเมนต์บอกในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้กันนะผม บ๊ายบาย